มาดูภาคที่สิบกัน บอกเลยว่าน่าจะติดคุก
เราจะทำตามสัญญา
ภาคนี้ดูแล้ว
ขอเวลา
ชอบมาก <laughs> เพลง intro นี่ชอบเป็นชอบมาก <laughs> intro นี่ชอบมาก
จะคืน
อะไรวะเนี่ยเพลงสุด epic
ลุงจะทำตามสัญญา
เวอร์ชันเก่า ดูการพากย์ที่
ขอเพียงเธอดูรับใช้ลุง
นี่ซีซั่นหนึ่งครับ ว้าว
สู้ต่อไปถ้าใจเรายังสู้ต่อ ถ้าเลือดออกมามันยังออกมาไม่พอฝึกวิชาเวทมนต์และใช้อาคมได้ตามสนอง
ใช่ ถูกกันมาเลยอ่ะ
และส่วนเวลาเราฆ่าก็ให้ตายอย่างสยองทุกคนที่มีพลังที่มันเหนือธรรมชาติ
อันไม่จริง
คนคุมมันให้ดีๆและอย่าให้มันพลาด รับใช้ลุง
ภาคที่สิบเอ็ด
ภาคสิบเอ็ด
ภาคที่สิบหก หรือเปล่าวะ ภาคที่เท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย
เสียทั้งเพื่อนเสียทั้งเสียทุกอย่างที่เคยมีมา
สิบหกหรือเปล่า ใช่สิบหก
เสียเวลาหมดกำลังจบที่ทุกอย่างคือการอำลา
เวทมนต์อีกแล้วเว้ย
สู้ต่อไปอย่ายอมแพ้ เรายังไม่ตายอย่าทำตัวอ่อนแอ อยู่เพื่อสู้ใช้เวทมนต์มีอาคมไว้รอสู้
สู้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 
ไว้รอสู้
เวลาสู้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 เนี่ยเหรอ โอเคด้วย
ไว้รอสู้
สู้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 
ใช้ลุงสิบหก
ต่อไป ภาคที่หนึ่งนี่คือ จบแล้วนะครับ นี่คือจบซีซั่นหนึ่ง ต่อไปก็เป็นซีซั่นสอง
บนฟ้ามาก็พร้อมกันหน่อย มาเร็วให้ไวอย่าช้าแต่ช้าช้ามาไปเราก็เริ่มจะมีอ่อนล้าแต่มันก็ไม่เท่าไรไม่ต้องการหรอกภาระโอ้นางฟ้าเธอลงมาจากทางใดหรือเธอหมดทางไปอันนี้เธอเดินทางไกลฉันไม่เคยบอกจากใครเธออยู่ในดินและอยู่บนฟ้ามันไม่สำคัญเธออยู่ในใจ
ได้ยอมล้า ใจ มันราชา นั่นนี่ว่านรก ที่ใช้มันคือธาตุไฟเนี่ยจะสู้ได้ยากเลยเพราะไอ้หมอนั่น ไอ้หมอนั่นมันใช้ พลังความมืดด้วยนะ โอเคภาคที่หนึ่งกันเลยซีซั่นสองซีซั่นสองซีซั่นสองภาคที่หนึ่ง งงไปหมดแล้วครับเนี่ย
แม้เธอเป็นปลาตัวเป็นคน เธอยังดูน่ารัก แค่เธอมองมาใจฉันสั่น
อันนี้เขียนไว้แล้วนะ เขียนไว้
แม้ว่าไม่หยุดพักตามเธอตั้งนานบนสะพานมองเธอเข้าไปทักไม่รู้ทำไมแค่บอกรักเธอมันยากจังคบกันไปกลัวเธอจะลำบากแม้วันใดวันหนึ่งจะต้องจาก
บอกเลยว่าโคตรนาน ต้อง ต้องแปลตรงนี้ด้วยนะมันมีตรงนี้ให้เราก็แปลไปเลย แม้มันก็จะบอกเรา เราก็เขียนไป easy อยู่ทางไหนอยู่ทางไหน เอพิกอยู่ทางไหน
ชีวิตทำไมมันเหนื่อยจังเลยเงินที่ซื้อกับข้าวกินไม่มีก็ยังเคยเสื้อผ้าที่ผมใส่ใครๆก็ว่ามันดูเชยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะผมสนุกจุงเบย
แม่ โทรมาหาแม่
เวลาที่จับปูปลามางูดูนะ
ตาโทรมาหาแม่ โอ้โหเหรอ
ฉลามฉลามไอตอนที่จับไดโนมีเขาหมูหมากาไก่ปลากระเบน และอยากจะจับเต่ากบแมวนางสิงโตตัวใหญ่เท่าช้าง
เนปิกเดสมา
ถ้ามีปัญญาจะจับนกยุงกิ้งก่าแม งมุมตั๊กแตนตั๊กแตนทำในสิ่งที่เราสบายใจ เอามันออกจะไม่ได้อยู่ภายใน
ไปขายของดิ
ก็จะเกิดวันไรแค่ฟังคำลุงก็ไม่เกิดสิ่งใดห่วงใยลุงก็ใครไม่ไปไหนกลัวลุงขาดใจ บอกเลยผมไม่เคยทิ้งลุงไปอยู่กับใครไอ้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 
ไปภาคต่อไปเลย ไดโนเสาร์ทีเร็กจากยูทินีเชียน อันนี้คืออะไรอะ ลิงจากยูทินีเชียน